ในช่วงแหลงสะกิดวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะเพราะว่าธกสค่ะเขาประกาศตึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับเกษตรกรรายละเอียดอีเป็นมันหวือติดตามได้ในช่วงแหลงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
ค่ะ แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะคิด สะกิดข่าว ธกสประกาศตึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับเกษตรกร ลดภาระหนี้สินพร้อมออกมาตรการดูแลภาระหนี้สินคลินิกหมอนีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องชาวเกษตรกรฟังให้ดี ฟังทางนี้ เรเข้ามา เรเข้ามาจ้า เพราะว่าผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเนี่ยนะเขาได้เปิดเผยมาว่า ตามที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนงมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี จาก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ธกส ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีบทบาทในการดูแลภาคการเกษตร แล้วก็การพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ พร้อมตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทางอัตราดอกเบี้ยลูกค้าสถาบันชั้นดีหรือว่า เอ็ม แอล อาร์ อัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือว่า เอ็ม โอ อาร์ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดี เอ็ม อาร์ อาร์ ไว้ให้นานที่สุด เพื่อแบ่งเบาภาระอัตราดอกเบี้ยในช่วงขาขึ้นให้กับเกษตรกรลูกค้าสถาบันเกษตรกร และก็ผู้ประกอบการด้านการเกษตร ทั้งนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าธกสก็ได้กำหนดแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าในทุกกลุ่ม ตั้งแต่การดูแลภาระหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ และก็การขยายเวลาชำระหนี้ให้ลูกค้าเนี่ยนะสามารถชำระหนี้ได้ตามศักยภาพ การจัดทำคลินิกหมอหนี้เพื่อจะลดหนี้ครัวเรือน การไกล่เกลี่ยหนี้ และก็การให้คำปรึกษาด้านการจัดการหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ทั้งในหรือว่านอกระบบ รวมถึงแนวทางการประกอบอาชีพเสริมเพื่อหารายได้ การเติมสินเชื่อใหม่ ภายใต้อัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนเพื่อจะเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายแล้วก็การลงทุน รวมถึงการสนับสนุนแนวทางการประกอบอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและก็ชุมชนด้วยนะจ๊ะ ไอ้ยะมาตรการของธกสที่ออกมาเนี่ยนะชาว่าถูกใจพี่น้องชาวเกษตรกรกันอย่างแน่นอน เพราะจะได้เอามาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ในยามที่สถานการณ์มันเป็นพันนี้เยอะนะจ๊ะ บ๊ายบาย